โบ้ยพี่น้อง หิมะบัดที่นี่ มากินหนึ่งปลาคอ พูดน่ะ หนึ่งปลาคอใส่ผัก พูดน่ะปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่ง เลิศสะแมนแตนเลย ใส่ผักเองแล้วผักกวางตุ้ง แล้วก็บักโง่เงวแล้วก็อันต้นหอม แล้วก็บักอื้อพี่น้องสุขุสุขคนแล้วก็น้ำจิ้มนี่ว่าน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดหิมะบัดที่นี่พี่น้อง พี่น้องมาลุยน้ำกัน เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้อง ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายบ่ได้สะแมนแตน ปูนี่อีปีมาพี่น้องสุขุสุขคนเอ้พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่บู๊เลยสะแมนแตนเลยอันนี้เป็นปลาคอ ปลาคอหนึ่งบ่หนึ่งปลาคอคักๆนี่บ่หนึ่งปลาคอ หนึ่งปลาคออีสานบ้านเฮาดูเลยจะไม่แต่นี้มีน้ำจิ้มพร้อม นี่น้ำจิ้ม มามามาซอยกันซอยกันน้องๆเอาถ้วยมาลูกละมาสิมามาซอยกันซอยกันบ่ใช้น้ำจิ้ม
ชิมหน่อย
น้ำจิ้มแบ่งคนละถ้วยกับน้องแตงไทย บ่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเถอะน้องไทยชอบรสนี้ก็เลยเนี่ยรสนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ บุ้ยเห็นน้อง
เอาน้ำเอาน้ำเอาพริก
แม่ตักน้ำพริกให้น้องนะแม่ลวกอย่าง เอากินหมดนี่เห็นปะน้องกันไทยบอกกินหมดนี่ก็บ่ต้องมาบอกกับแม่ได้นะเอาพริกล้วนๆเลยนะเธอ แล้วก็ของแม่เอามาไว้ตรงนี้ก่อน โอ้น้อง เนี่ยจะได้เขาจะตักได้เอาถ้วยมาลูกละเอานี่มา มันห่อนไง มันห่อนไงตักบักอือก่อน
เยอะ
เอาเยอะๆน้องใช้ชอบบักอือไงบักอือ บักอือบักอือ นี่บักอือนะคะ บักอือ บักอือ
พอแล้วสองอัน
สองอันพอแล้วลูกเนี่ยบอกเอาเยอะๆแล้วก็ปลาดุก ปลาดุกเอาทั้งไหนดี
ปลาดุกที่ไหน
ว่าปลาคอปลาคอปลาคอเอาทั้งหัวนี่เนาะน้องเนาะก้างมันหมดนักนี่
โอ้ปลาเอาหมดนะเอาน้อยเดียว
โอ้ปลาเต็มหมดนี่น้องกินทองรักไส้นี่ทองรักไส้ลำๆไม่เอาให้น้องเลยแล้วก็น้องก็ต้องพอก้างมันไงแล้วก้างติดคอบ่ไหวนะลูกละนี่บอก
ดูแม่เอาครึ่งครึ่งแบบว่าครึ่งอีแหน่
แบ่งคนละครึ่ง อ๋อถ้าน้องกินหมูมดบอกจะเป็นหยังเดี๋ยวเอาน้องกินหมูมดน้องก็มาให้แม่ปะล่ะ เลยจะเป็นตันเลย มาใช่มาใช่เอาเอาพักอย่างพ้อง
มาเอา
เอาแล้วล่ะไปเอาไปนี่น้องแตงไทย
เอา เท่าหรอก เท่าน้อย
น้องไทย น้องไทยบ่กินหลายดอกกินเหมือนนี่ก็บ่ต้องมาบอกกันนะน้องเนาะ
บลายจะได้เต็มแพ้
บ่หลายดอกบ่หลายอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว
เอาเยอะหน่อย
เดี๋ยวจะมันแต่ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆ
เอา
ข้าวเหนียวร้อน
ทีละน้อยเดี๋ยวมันจะแข็ง
ๆมันจะแข็งน้องนะ
โน้อยากเป่า
เป่าคาถามหานิยมเพียง เอา
ขึ้น
ขึ้นเอาเข้าใจกินมันจะแบบว่า
นี่
มันจะอย่างก็มันจะเย็นก้อนไง
ไม่ห้ามดึงอันนี้นะต้องเอาโทรศัพท์วางนี่นะ
เจ้า เดี๋ยวจะไม่แต่แล้วมันลุยไปทีนี้พี่น้องนี่เอาถ้วยน้ำจิ้มยายชมพู่มาไว้นี่ โบ้เดี๋ยวจะไม่แต่เลย โอ้โอ้ฮ้อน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 เอาเข่าออกก่อน <laughs> ฮ้อนพี่น้องเพราะแม่จ๋ามันได้สิแบบว่าได้สิเรียนตกได้สิไม่ได้กินทุลักทุเลบ่บ่ สองแม่ลูกมหาภัย
อืม
ลุยไปทีนี้แต่ถ้าข้าวมดกับบอกแม่แม่จะเอาให้ ลุยโบ้จำเป็ดแล้วบัดทีนี้โอ้ยลืมกันละ <laughs> ชี้เท่านี้แต่พี่น้องทุกคู่สู่คน เลิศ
อะไรอ่ะ
กินยังลูก ล้ำล้ำไหนบอกน้ำจิ้มแม่แม่ชิมพอแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนมันล้ำแต่ บักงูเงี้ยว โอ้เผ็ดน้องน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด เลิศโอ้ยก็ฮ้อน อาหารอีสาน อู้นั่นเนื้อนี่ไหม เนื้อมันขาวดีนะน้องเนาะเพราะสีแค่คัดฟอ โอ้เนื้อมันเนี่ย มันเนื้อมันออกเนื้อปลาเนื้อปลา ขาวเนี่ยจะพูดเลยขาวจูนพูน
ให้ว่า
เอาแม่บอกกับที่นี่ลูกนี่นะ แค่ขี้หูฟังจ้า
ชมตัวเก่ากับนี่นะ
แต่ว่าแม่บอกแค่ขี้หูกับว่าแค่
อืม ฮ้อน
ฮ้อน นึกว่าหลำเนาะ
ฮ้อน
ไม่ได้ละมันฮ้อน มันฮ้อนนะถึงมันฮ้อนกินข้าวแกงมันทันเลย มันฮ้อนนี่สิลูกฆ่าเชื้อ ไปฉีดวัคซีนเขาก็มา ฉีดวัคซีนเขาก็มา เข็มแรกว่าเจ็บเด้ หมอฉีดเข็มแรกไม่ได้รู้สึกอย่างไรแล้วมาเข็มสองโอ้ปวด ปวดเข็มสองเจ็บ เฟส เจ็บ พอแล้วเข็มสองเข็มพอแล้ว พี่ร้อนแสบ น้อง
อืม
ไม่กี่วันก้านเลยลูก
น้ำจิ้มอร่อย
เนาะเอาอันนี้มาข้างในครับเดี๋ยวก็อันกระดาษทิชชู่แม่มาอันนะลูกที่มาลอยแหละ เปรี้ยวเผ็ดหวานนะ
อืม
เปรี้ยวเผ็ดหวาน ว่าแม่เนี่ยล้ำ จำเป็ดเลย <laughs> มันลุงขายลูกเนี่ยมันเองเผ็ด เผ็ดไปหน่อย กินปลาคอนี่ต้องเบิ้งก้างมันนะ ปลาคอสดครับ ถ้าบ่เบิ่งกันติดคอ ไปหาหมอบ่ทันเลย บ่คือน้ำแข็งติดคอได้น้ำแข็งติดคอนี่ละลาย
เผ็ด
ถ้าเป็นก้างติดคอบ่ละลายเลย เข้าหมอแล้วน้องเนาะ เข้าหมอ เข้าหมอกับหมายถึงว่า เข้ามันแซ่บมันนิ่ม เข้ามันนิ่มขนาดนั้น เอาจะไม่ หนามัน แม่ก็มดปั้นแล้วน้องหนูมดเจ็บ มันกินโปม ไม่กินโปมรู้จักคำว่ากินโปมไหม
ฮ้อน
นอนนอนนอนได้กินอะไร แม่สดรวดนี่ เป่าก็ตามหาเนี่ย ฮ้อนอีหลีเด้คำข่าวว่างก่อน มันจะบ่เหี่ยบ่หึ เป็นปลาอันนี้ก็ปลาคอ เนื้อมันสุดยอด
น้ำจิ้มมั้
น้ำจิ้มอีหมะ น้ำจิ้มแบบบ้านเฮาเลย น้ำซีฟู้ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน เบิดมือบ่ได้กินข้าวด้วยนี่ เบิดมือเลย เขาออกจากบ้านจะกี่โมง บ่ายโมงอ่ะ
บ่ายโมง
เบิดมือบ่ได้กินข้าว ออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมง ไปฉีดวัคซีน บ่าย 2 โมงครึ่ง ฉีดแล้วก็มาฮอดบ้านแม่กับข้าวนี่ก็ได้กินนี่เห็นปะ จักโมงเราตอนนี้5 โมงแล้วมั้ง
5 โมงไป
5 โมงปลายแล้ว5 โมงแลงมันเมื่อกินข้าวโอ้ยเราถึงได้เลย หิวก็อดเอา ใครเพิ่นมาล็อกดาวน์นะ จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วไปกินอย่างก็ได้ที่ร้านอาหารเพิ่นล็อกดาวน์ไม่ให้นางกินไง ก็อดเอา ไม่ให้กินอย่างเงี้ย ล็อกดาวน์จากนั่งไปที่เปิด เอาผักกวางตุ้งกันเนาะ นี่กรอบๆแม่ มันบอกผักกวางตุ้งให้น้องถึงให้มันกรอบไปเห็นไหม เอาก้านมันออกเอาตุ้นมันออกกินนั่นๆจะสวยเหมือนแม่ แบบ ทุกตัวให้กินผักละอ่อนนี่ แต่ว่าลูกเขามันกลับเป็นละอ่อนนะ จะอยู่แต่นี่กับละอ่อนต่อเขา เป็นเด็กของแม่ ตลอดถาวร เลิศ คือขนาดไหน มันเข้าหนักๆออกละ ให้สวยๆ
เอาเนี่ย
อันนี้เนี่ยโอเค ติดใจอ่ะ ไม่ยากบอกว่าไม่ยากบ่เละไงไม่ยากกรอบมั้ง เอาเถอะ กรอบ เอาเห็นก็ไม่ให้อย่างต้นแถมไม่พอกันต้นใหญ่ๆ เห็นไหมต้น แถม
ชอบก้านนั้นนะ
เอาน้องชอบก้านไหมคะโอ้ดีๆเอาช่วยไม่กินเอาก้านมันเห็นก็ก้านใหญ่ๆนี่ ต้องเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอาทานนะ โอ้ไม่กินข้าวหมดสองปั้นแต่ไทยบอกหมดจะปั้นจ้ะ กินข้าวจะได้ไงดมหมดนะ
ก็ต้องกินมันน้ำแก้ว
เอาก็เข้าอ่ะ มาแล้วล่ะ โอ้ นี่ปั้นที่สามแล้วน้องไทยปั้นเดียวน้อยๆยังไม่เหมือนอยู่ กินข้าวปั้นแมวดมโอ้
กินจิ้มเยอะๆข้าวกินน้อยๆ
กินเยอะๆได้ฉลาดเหมือนแม่
มากินละอัน <laughs> อิ่มละ
<laughs> ยิ้มแล้วเอามาให้แม่
มาได้
ไม่ได้ละ เรื่องเหมือนกันนะ มันห่อน อ่อนๆเลย น้ำแก้วหวานเหรอ หมอล่ะ หวานหอม หอมหอมน้ำบักน้ำแก้วก็หมายถึงว่า ยังก็ล่ะ บักอื้อ แฟนคลับบอกว่าบักน้ำแก้วข้างใต้เพิ่นเอิ้นบักน้ำเต้า บอกยายพูดจำได้เด้แฟนคลับเขียนมาบอกเมื่อวานนี่ยายมันน้ำแก้วบัก อื้อเนี่ยทางใต้เขาเรียกบักน้ำเต้า มาเนี่ย ทางอีสาน คันบักน้ำเต้านี่คือบักโตน เออ บักโตนบักน้ำเต้ามันบ้า <laughs> อันที่แบบ จริงๆมันเป็นโตนเป็นแบบว่าน้ำเต้าไหม น้ำเต้าแล้วก็มีอันงอนขึ้นไหม มันน้ำเต้า เออมันคือกันเนาะ มีก้างมันเนาะนี่ ไข่ตัดคอเอาบ่ปากคอบ่ ของรักษาลำบ่มันนะบ่ต้องเอาน้ำลำ เลิศเหมือนกันเลย
ฮ้อนกับฮ้อนเผ็ดกับเผ็ด
ลำกับลำบ่
อืม
ก้างตัวนี้ ก้าง เลิศไปหน่อย น้ำแก้วกับน้ำแก้ว น้ำเต้าน้ำเต้า คนใต้เป็นน้ำเต้า
เอาข้าวแหมหน่อย น้อยเดียว
ข้าวนี่งามเมาะ อ่ะ กินมื้อหันกับไปเลย ต้องมาคุยแม่ รีบกินรีบไป
ใจกินใจไป
ใจกินใจไป เลิศ ปลาเนี่ยมันแบบว่าเนื้อมันขาวมันสด เลิศ แซ่บ ก็กลางหลาย ปลาช่อนเนี่ย ยังมีแหมตัว เอาไปแกงส้ม แกงส้มปลาช่อนตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ แกงส้มเมาะ ส้มๆอีกแล้ว
ไม่ทอดมาได้กันเนี่ย
ทอดมันต้องแบบว่าแดดเดียว เขาบอกมี แดดนะ แล้วหนังมันจะร้องยากพอ
ทอดยังปั่นนิ้นแน่
อ๋อแล้วมันจะร้องยากพอเขาแหลก แหลกเกินนะเนาะ ร้องยากพอ
หมหัว
ส่วนมากไม่ทอด ส่วนมากที่แม่เคยทอดไม่ทอดแต่แบบว่าปลานิล
ก็นั่นนะ
โอ้ยปลาอย่างก็ปลาอย่างก็ปลาช่อนแดดเดียวอีแม่เอามาทอดนะลูก แต่ว่าเป็นอีแม่ก็ยังบอกเคยทอดสักเดียว แต่เนาะ เดี๋ยวมันจะร้องพ่อแม่อยากได้ทุกอย่างเดียว